วันนี้อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
วัดบางจาก
วัดบางจาก วันนี้มามาเพื่อเพราะว่าแม่บอกว่าแม่อยากมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับในตกดินเหรอแม่ พวกเห็นแต่ก้อนเมฆแล้วนะดูที่เรา <laughs> ไป
Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับผม Poomitus Channel นะครับแล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับ นี่ แม่แอมมี่แล้วก็น้อง อยู่ไหนวะ อยู่นู่น น้องผี เฮ้น้องผี <laughs> วันนี้อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
วัดบางจาก
วัดบางจาก ตอนนี้เรามา เรามาก็มาเพื่อ มาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> จริงๆแล้ววันนี้ วันนี้มามาเพื่อเพราะว่าแม่บอกว่าแม่อยากมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ซึ่งตอนนี้ ฝนก็ตกเป็นอย่างหนัก แต่ที่ไหนฝนก็คือฝนมันก็โปรยปลายนะครับซึ่งไม่มีพระอาทิตย์สักดวงเลยแต่แม่ก็อยากดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ไปแม่เรียกไปแล้วเราไปข้างในกันเถอะ let's go โอเคครับทุกคนครับแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในโบสถ์แล้วนะครับเราจะมาไหว้พระกัน แอมมี่วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เรามาไหว้พระ
เรามาดูพระอาทิตย์ตกดินหรือเปล่า
ใช่ <laughs> ไหนพระอาทิตย์ตกดิน
ไหนคือพระอาทิตย์ตกดินนะ
ไม่รู้
อ่าที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้นี้เป็นเสียงบีบแตรนะเพราะว่าจะมีการลอดท้องช้าง ตอนที่ออกจากกำลังจะออกขับรถออกจากที่นี่จะมีการลอดท้องช้างแล้วก็บีบแตรสามครั้ง เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู นี่จะเป็นการลอดท้องช้างเป็นสิริมงคลของที่นี่นะครับ แล้ว เฮ้ยเกือบวิ่ง ตอนนี้เราจะกำลังไปไหว้หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่ริมน้ำนะครับ แหม ว่าแต่ ดูได้ได้ดูพระอาทิตย์ตกดินยังครับ
ยัง
ไหนอะไหนตกดินเหรอแม่อะ พวกเห็นแต่ก้อนเมฆแล้วนะ แม่บอกว่ามีแต่พื้นหินนะครับเผื่อว่าไม่อาจจะไม่ได้ยินที่แม่พูดเมื่อกี้ผมก็พูดให้ฟังใหม่นะ โอเคเดี๋ยวเรากำลังจะไปไหว้หลวงพ่อโตนะครับ Let's go หน้าเหมือนวัวจัง อยากกินสับปะรดหรือเปล่า <laughs> ดูเริ่มเทิม จับวัว มันไม่กัดหรอก มันแค่จะ กระทืบไม่ใช่ นี่ ไหนไหนลองจับดูลองจับดู ไหนไม่ลองจับดูคะ ฮะ มันไม่กัดหรอกมันมันจะสะบัดหางใส่ อย่าไปเดินหลังมันอย่าอย่าอยู่หลัง ใช่ไหม <laughs> ไปละ ไปนะบ๊ายบาย เอมี่หาย เอมี่อยู่ไหน ไม่อยู่นี่ครับไม่อยู่นี่ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน ขออนุญาตเดินสักแป๊บหนึ่ง ในขณะที่เรามาตอนนี้ก็เป็นเวลา ฮะ อ่าเมื่อกี้แม่บอกว่าพาราหู เนี่ยจะไม่เห็นนะครับ นี่เราให้กล้องแพนไปข้างหลัง นี่คือพระราหูนะครับ ราหูอมจันทร์ มาข้างในกัน อ่าตอนนี้นะครับทุกคนครับเรากำลังเดินอยู่ข้างในโซนแล้วก็จะมีของขายอยู่บ้างนิดหน่อยเพราะว่าตอนที่เรามาตอนนี้ก็คือมันเริ่มที่จะเย็นแล้วนี่กี่โมงละห้าโมงครึ่งนะครับ ก็แบบร้านก็เริ่มทยอยปิดแล้วนะ เรามาเย็นไปหน่อยห้าโมงไม่ใช่ห้าโมงเช้าแล้วห้าโมงเย็นนะวันนี้ครับห้าโมงเย็นนะวันนี้ครับ จะมีของขายไปเรื่อย แต่ตอนนี้เห็นแต่หัวน้องแอมมี่นะฮะน้องแอมมี่ เห็นแต่หัว นะครับที่จะมีของขายเต็มไปหมดเลยตรงนี้ครับ นี่เรากำลังเดินตามแม่พี่โย ระหว่างเดินก็ได้ไหว้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วตอนนี้นะครับ แม่ก็หายไปแล้วแม่ไปไหนแล้ว แม่หาย อ่าโอ้แม่อยู่นู่นแม่อยู่นู่นนู่นแต่เดินตามแม่ไปแม่อยู่นู่นแม่อยู่นู่น แม่กำลังจะมาถ่ายรูปคู่กับพญานาค ก็ตรงนี้จะอยู่ตรงริมน้ำนะครับ ตรงริมน้ำก็จะมีอะไรอย่างมีจะมีพญานาคคู่กันแล้วก็ข้างหลังข้างหลังผมเนี่ยเดี๋ยวลองให้แพนให้กล้องแพนกลับมาทางนี้ นี่ให้กล้องแพนกลับมาทางนี้ เห็นไหม เห็นผมไหมเห็นไหมข้างหลังตรงเนี้ยตรงนี้จะเป็น หลวงพ่อโต อยู่ริมน้ำนะครับหันหน้าไปหาหันหน้าไปหาน้ำ เอ้าไปไหนอะ หันไปไหนอะฮัลโหล โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้หลวงพ่อโตก่อนโอเคไปนะ ไปยังขึ้นไปข้างบนกันไปไหว้หลวงพ่อโตกัน ตอนนี้แม่ยืนตั้งท่าไว้แล้วเรียบร้อยโอ้โหอย่างสวยงามครับพี่น้องตอนนี้โอ้โห ไม่ทำอะไรอ่ะ ทีนี้ตอนเย็นก็คนเยอะกันนะครับไม่ใช่ว่าคนจะไม่มีคนนะ มาถึงตอนแรกคิดว่าจะไม่มีคนแล้วตอนนี้คนเยอะมากใช่ไหมครับ เยอะไหม ใช่อ่ะปิดแล้วครับยอดไปเลย <laughs> นี่ยังอยู่ในช่วงถ่ายรูปเล่นนะครับ ก็ถือว่าที่นี่ก็บรรยากาศก็ดีนะครับถ้าฝนไม่ตกนะ ถ้าแบบว่าบรรยากาศแบบฝนไม่ตกนี่ถือว่าดีมากเลยนะครับ เสียดายที่ว่าฝนมันตกด้วยไงฝนมันตกแล้วก็พื้นก็เปียกนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับถือว่าวันนี้ได้มาทำบุญบ้างมันก็เป็นคนดีนะ ก็อยากขอบคุณทุกๆ subscribe มากนะครับที่กดเข้ามานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์ยิ่งด้วยยิ่งดีเลย เดี๋ยวก็จะพาไปดูจุดๆต่างๆต่อนะโอเคไป มายืนเท่ๆหน่อยยืนเท่ๆยืนเท่จะไปถ่ายเฟี้ยวแล้วมายืนเท่เร็ว <laughs> ไป อันนี้จะเป็นนะบรรยากาศตอนช่วงเย็นนะครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นแบบมีแดดมีมีพระอาทิตย์ตกดินนี่คงจะสวยนะแต่ว่าตอนนี้มีแต่ฝนตกลงมานะครับไม่มีพระอาทิตย์ตกดินนะครับ โอ้ดูดูบรรยากาศดิ เนี่ยมีไหมอะไรอย่างเงี้ย ไง ได้ดูพระอาทิตย์ตกดินไหมตอนนี้ นะ ไอ้มี่ดูพระอาทิตย์ตกดินเหรอคะ ไหนแล้วไหนอะ ไปไหนอะ อ่าแล้วตามเด็กชายพีไปนะครับตอนนี้ ไปเลยตามเด็กชายพีไป เด็กชายพีไปทางไหนก็นั่นแหละตามนั่นแหละ เด็กชายพีบอกว่าบอกให้เลี้ยวนะครับอ่าเลี้ยวไปครับ <laughs> เอ้ากลัวอะไรโถเอ้ยนี่ข้าเป็นผู้กล้าเอง โอ้โหจังหวะนี้นะครับแต่หนึ่งลำโอ้โหอย่างรุนแรง ปึ๊บมาเจอพยานมากันโอ้โหสองคันสองลำสองลำเจอกันสองลำเจอกันทำไงทำยังไงทำยังไง เขาทำยังไงเขาทำยังไงเขาทำยังไงไม่รู้ครับแต่ว่าเขาขับไปช้านะตอนนี้ครับโอ้โหบกมือไปกันสวัสดีจ้า โอเคครับจบการรายงานเท่านี้ ทำอะไรคนเดียววะ <laughs> ทำอะไรกันอะ
โอเค
โคงเคง มึงคลองแคงไหม นี่ไงลองลองตกเพื่อปงลาง
ฝนตกหนักอ่ะโปงลาง
ตรงนี้เหรอ
อยู่ตรงนั้นเจ็บไหมอ่ะ
ทำไมเหรอ
ฟักจบฟักจบ ฟักจบ
โอเค ลาก่อนนะครับพรุ่งนี้ขอก็ขอ
เทลงเทลง
โอ๊ย อุ๊ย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 อะไรอะ
อุ้ยอุ้ย แม่แม่แม่เรียกแล้ว
แม่เรียนครับ <laughs> อะ อะไรครับ เขาปิดแล้ว แม่ก็ได้มายืนบ่นไปเรียบร้อย โอ้โหจังหวะนี้ครับแซงกันไปแล้วโอ้โห แม่งโคตรแรงเลย โคตรแรงอ่ะโคตรเฟี้ยว โอเคครับทุกคนครับแล้ววันนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพระอาทิตย์ก็ไม่มีด้วยโอเคขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยเด้อ
กระดิ่งเก่งๆให้พวกเราด้วยนะครับแล้วโอกาสหน้าจะไปครั้งคลิปหน้าไปทำอะไรก็รอติดตามชมกันต่อไปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีสวีดัตทุกคนนะครับสวัสดีครับ